สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาลองเล่นเกมเก่าเกมนึงมาลองเล่นกันดูนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นมานานมากแล้วครับ ตั้งแต่ตอนที่มันเปิดใหม่ๆเลย แล้วก็เล่นมาหลายปีเหมือนกันครับ จนมาเลิกเล่นไปนะครับ แต่ว่าก็ยังเข้ามาเล่นบ้างนะครับ เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ เกมนี้ก็มีชื่อว่าเกม Pangya นะครับ ก็คือเป็นเกมตีกอล์ฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นย้อนรำลึกความหลังกันสักหน่อยละกันนะครับ เล่น VS 3หลุมแล้วกันนะ ปกติจะชอบเล่น VS บูรากูลนะครับ ไม่ชอบเล่นนั่นจริงมันจะมีสนามเยอะมากเลยเนี่ยครับ ก็เราก็เลือกเล่นได้แล้วก็ VS ก็คือเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีห้อง2คน3คน4คนนะครับ แล้วแต่ว่าจะเล่นกี่คน ผมก็จะเล่น2คนนะครับ แล้วก็120วิก็พอ เนี่ยครับ เป็นห้อง VS นะครับ มันก็จะเป็นเกมตีกอล์ฟธรรมดาครับ VS ก็คือจะเป็นการเล่นผัดกันตี แล้วก็ลงหลุมนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเป็นแมตช์ก็คือเล่นแบบ 18 หลุมนะครับ ก็เล่นแบบไม่ต้องรอใคร เล่นให้จบภายในระยะเวลาที่กำหนดแค่นั้นเองนะครับ เป็นเกมที่เก่ามาก แล้วก็เป็นเกมที่เล่นแล้วสนุก เล่นกับเพื่อนๆก็สนุกนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผมอัดคลิปนี้น่าจะค่อนข้างดึกสักหน่อยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเข้ามาเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ เผื่อจะมีสักคนนะครับ เล่นให้หายคิดถึงครับ มาเล่นสักเกมหนึ่งรอ รอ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  รอไปจ้า วันวานวันวานไม่ใช่วันวานวันวานอ๋อ มันมีไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันเลยแล้วทำไมมันถึงมาโชว์ล่ะ หรือเป็นเพราะว่าเวลาน้อยเกินไป เขาก็เลยไม่อยากเล่นกับเรา ไปครับ ได้เวลาแล้ว มาเล่นกัน ผมอาจจะไม่ชิน โอ้โห มาถึงล้มหนึ่งเลยเหรอ ผมอาจจะไม่ค่อยชินกับคีย์บอร์ดเท่าไหร่นะ มาถึงก็แปลก โอเค ระยะดีครับ ได้ เดี๋ยว มันหมุนไงวะ ไม่เล่นนานครับ อ๋อ ยุคผมเนี่ยยังไม่มีการตีธรรมดาและบีมนะ แต่ว่ายุคหลังๆเนี่ยเขาจะมีละ ก็จะเป็นการ เขาจะมีการคิดอะใช้ เครื่องคิดเลขในการคิดนะครับ แล้วก็คำนวณออกมาว่าระยะเท่าไหร่ทดลมเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเท่าไหร่แล้วตีปุ๊บแล้วให้ตกลงปุ๊บลงหลุมเลย ใช่ มันจะมีวิธีคิดอยู่ แต่ว่าผมไม่ทันนะ ผมเลิกไปก่อน ผมก็เล่นแบบว่าเป็นคำนวณโฮนวัน คำนวณอัลบาทอสอะไรแบบนั้น คำนวณอีเกิลเงี้ย ก็คือเป็นยิงมอฮอคธรรมดา เป็นยิงท่าลงไปแล้วก็สปินลงอะไรแบบนี้ฮะ ผมจะเป็นยุคนั้นนะครับ ยุคช่วงแรกนะครับผม กับตีธรรมดาสปินลง ใช่ หลังๆก็จะตีธรรมดาแล้วสปินลงหลุม เป็นอย่างนั้น เนี่ย โอ้ย เกือบ เราก็ใช้เหมือนกันครับ เท่าไหร่วะเนี่ย 6 ลูกเอียงเยอะมาก น่าจะประมาณนี้ ลงไหม มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ โอ้ย เพื่อ น้อยไปหน่อยนะฮะ ไม่ได้เล่นนานครับ ผมจะลองตีโทมาฮอค ดูนะครับ ลมรอบนี้ดีมากเลย28 27 27ลงครับ ต้องลงแล้ว เป็นไง นานๆเล่นทีก็ยังแม่นอยู่นะ ยังได้ยังได้ใช้ได้ ยังใช้ได้อยู่นะครับยังใช้ได้อยู่ ไม่ได้เล่นนานมากแล้วไม่ได้เล่นแบบ หลายปีคือไม่ได้เล่นจริงจังอ่ะหลายปีมากแล้วอ่ะคือทิ้งมาเป็นโอ้ ผมเล่นตั้งแต่ สมัยยังเรียน เรียนมหาลัยอ่ะน่าจะช่วงนั้นนะ นานมากแล้วฮะ แล้วก็พอทิ้งไปแต่ว่าก็ยังมีโอ้ยนิดเดียว ก็ยังมีเกมอยู่ในเครื่องอยู่นะครับแล้วก็เข้ามาเล่นบ้างแบบให้หายคิดถึงอะไรเงี้ยพอรู้สึกแบบเอ้ยอยากตีก็เข้ามาตีสักรอบสองรอบเลยอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นแต่ว่า มันไม่ได้เล่นทุกวันเหมือนเมื่อก่อนแล้วมันก็เลยแบบ ความแม่นความอะไรมันก็จะไม่ค่อยได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ โอ้โห วาง ไม่ได้อ่ะ โอ้ย วางผิดชีวิตเปลี่ยน มันต้องวางระแวงเนี่ยจริงๆวางนั้นได้แต่ว่า มันจะตีสปินยากเพราะว่า ตรงกรีนมันอ๋อโดนล็อกไม้จบเลยอ่ะ ไม่ได้เลย โอ้ยอันนี้ก็ยังใกล้ไป เนี่ยถ้าวางอย่างเงี้ยครับถ้าตีสายสปินจะตียากเพราะว่า จังหวะลูกที่ตกตรงเนี้ยไอ้ขอบกรีนนะมันลึกเกินไปเพราะจังหวะลูกตกเนี่ยถ้าตกตรงนี้ มันลูกมันจะเบี้ยว ทำให้กาดตรงนี้ยากครับมันต้องให้ตกในกรีนถ้าตกในกรีนปุ๊บตรงเนี้ยมันจะกระเด็นไปไกล แล้วจังหวะสปินตรงเนี้ยต้องกะ ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมจะเลือกวางตรงนี้ซะมากกว่าพอวางตรงนี้ปุ๊บตรงเนี้ย มันจะมีกรีนหน้ากรีนตรงเนี้ยครับก่อนหน้าหลุมเนี่ยตรงเนี้ยจะเยอะเพื่อให้เราวางลูกตกได้ปุ๊บปึ๊กไปอยู่ใกล้ๆกับหลุมแล้วสปินลงได้ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าสายสปินนะเมื่อก่อนก็จะประมาณนี้ผมก็จะวางตรงนี้ถ้าส่วนใหญ่ถ้าตรงเนี้ยจะยิงมากกว่า จะแบบใช้โทมอฮอคขึ้นมากกว่า ถ้าตรงๆเนี้ยก็ มีโอกาสอัดเสาได้180ลบกับ278 180ก็ประมาณนี้แหละ โอ้ยแรงไปเยอะ แรงมาก โอเคครับประมาณนี้เล่นให้ดูรอบหนึ่งแล้วกัน ก็เข้ามาเล่นพอให้หายคิดถึงนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็มาเล่นให้ดูเป็นแบบ showcase เล็กๆน้อยๆเฉยๆนะ เพราะว่าเป็นเกมเก่าแล้วก็เป็นเกมที่ผมว่าดีนะ เอาเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ เล่นกับเพื่อนๆได้เต็มที่4คนถ้าเป็น VS นะฮะ แล้วก็ ถ้าเป็นแมตช์ถ้าเพื่อนเยอะๆก็เป็นแมตช์ก็ได้10คน15คนเล่นได้นะครับ มันเป็นเกมที่ ย้อนวัยอ่ะย้อนวัยรุ่นผมอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างจะอบอุ่นเป็นเกมกีฬาแล้วก็เล่นกันขำๆอะไรเงี้ยครับ เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะที่ผมคิดว่าดีพอสมควรเลยแล้วผมไม่เคย เอาเกมนี้ออกจากเครื่องเลย ยังอยู่ในเครื่องคอมของผมตลอดเวลาแม้เวลาจะผ่านไปเป็น10ปีแล้วก็ตามนะแต่เกมนี้ก็ยังอยู่นะครับแล้วเป็นเกมที่ผมรักมากอีกเกมหนึ่งเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มาโชว์เคสสั้นๆเล็กๆน้อยๆประมาณนี้แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ